สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มื้อนี้จะพามากิน <laughs> อีหยังนี่ ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋น มีตีนนำ <laughs> มา มาครับมา ใส่บักพริกเพิ่น โอ้ย โอ้ย ยุงหลาย ใส่บักพริก ใส่บักถั่วแหน่ ใส่น้ำตาลแหน่ เอา พอ ใส่บักน้ำส้มเพิ่นแหน่ เอา พอ ใส่บักถั่วงอกกับบักอัน ใส่เบิดโลด กับบักมะระ ใส่บักพริกเลย บักพริก พอ มันสิเผ็ด <laughs> มันสิเผ็ดแฮง กินกับโหระพา กินโลดบัดนี้ โอ้ เป็นเผ็ดแฮงพี่น้อง มาเด้อครับ กินมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวอันน่องไก่ตุ๋น เจ้าเก่าเจ้าเดิม เผ็ดๆ แหละมื้อนี้ เผ็ดแท้ เผ็ดแท้แน่นอน เอา ซัดเลย แซ่บคือเก่า มีน้ำโอเลี้ยง <laughs> น้ำโอเลี้ยงนำ เลือด ตีนไก่ โอ้ย ยุง ข้างบ้านฝนตก มันอยู่ในป่าพี่น้อง มันก็สิมียุงหลาย ให้ละน่องไก่นี่ จาน 50 บาท ได้สามตีนน่อง ได้น่องน่องหนึ่ง มันต้องกินผักแกล้ม โหระพา บักมะระ มันบักมะระเพิ่น น้ำซุปเพิ่นเข้มข้น นัว ไก่กันเปื่อยๆ นุ่มๆ พี่น้อง โอ้ <laughs> เหงื่อแตก เหงื่อแตกพี่น้อง อยู่ โอ้ เผ็ดแซ่บ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับ <laughs> บ่ได้เอากระดาษทิชชู่มา ฮ้อน เผ็ดนำครับ คำหนึ่ง คำสุดท้ายดีดเข้าตาเสย ตามด้วยโอเลี้ยงเย็นๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น น่องไก่ตุ๋นกับตีนไก่มาฝากพี่ต้อนน้องเส้นเล็กนะครับ มื้อนี้ก็มักคลิปนี้อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อใหญ่ตั้มด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ